สวัสดีจ้าพี่น้อง เอาผักลืมผัวมาให้นางดำจ้ะพี่น้อง ผักลืมผัวเก็บมาจากในสวนแม่จ้ะ เอามาให้เขากินเล่น ยังเพิ่นให้เอาอาหารมาให้อยู่มื้อนี้ นี่จ้ะให้กินผักลืมผัวกัน ผักลืมผัวบางอย่างหลายเลยจ้ะนี่เอามาจากในสวนในกินเฮาแม่จ้ะพี่น้อง วันนี้ไก่มันก็แค่4โตเนาะจ้ะเนาะเขากินตัวนี้ไปก่อน กินเล่นอะ กินเล่นมึงมันหลาย มันหลายกว่าไก่แม่จ้ะผักอะ มึงนี่จ้ะ ไก่มันมีแค่4ตัวมึงบัดนี้มันไอ้นั่น มึง หนาว พากันหนาวปุกลุกปิกลิกอยู่ เพราะว่าแบบว่าต้องแบบว่าขนก็ต้องให้มันอันนี้เกาะแน่นะจ้ะ มึง นางดำ หนาวพากันอยู่ข้างในพุ่นได้บอกมาได้จ้ะพี่น้อง อยู่ในไอ้ เหล่าเขาพุ่นแม่จ้ะ เนี่ยเพิ่งออกมาเห็นแม่ทิพย์มาก็เลยเพิ่งออกมา นี่จ้ะ เอามาให้เขากิน ยุงสิละจ้ะ ปีกายมี5-6โตเนาะจ้ะเนาะพวกแม่ทิพย์กลับไทย3เดือน ตายไปตัวหนึ่ง ปีนี้มีอยู่4ตัวบ่ตายจ้ะ บ่ตาย อากาศมันบ่หนาวแห้งปีนี้ หิมะมันก็บ่หลายปานใดจ้ะปีนี้เห็นบ่ หิมะมันบ่หลายปานใดมันบ่คือซุปี ปีกายนี่มันหิมะหลายแม่จ้ะปีนี้หิมะบ่หลาย เขาก็เลยบ่อันนี้ เลยอยู่ได้จ้ะพี่น้อง อยู่ได้อยู่ เห็นไหม ไอ้ที่อันนี้บ่แม่นหยังเด้จ้ะ คนดูแลบ่ดูแลแบบดูแลก็แบบบ่เต็มที่นะ แนวเด็กน้อยผู้ชายเนาะจ้ะเนาะเด็กน้อยผู้ชายเขาว่ามึงอยู่แต่ว่าหั้งบ่เต็มที่ปานใดนะ มึงนางดำ อยากออกพุ่นเด้เดี๋ยวนี้อยากออกไปฝั่งพุ่นเพราะว่าฝั่งทางเขานี่มันบ่มีหญ้า ฝั่งทางพุ่นมันมีหญ้าอีกฝั่งทางหนึ่งแม่จ้ะ มันมีหญ้ากว่าเห็นบ่ ฝั่งทางเขาอยู่นี่มันบ่ค่อยมีหญ้าเขากินหมด มึงนางดำก็คุยคุยได้เดี๋ยวนี้ คุยคุย กินน้ำ แม่ทิพย์ยังบ่ได้เข้าไปเบิ่งข้างในอยู่ว่าเป็นจั่งใด มาฮอดหมู่บ้านนี่ก็ยังบ่ทันได้เข้าไปเอาอาหารมาให้นี่เกลี้ยงอีกแล้ว มันเอามาให้อีก มา นี่จ้ะ เขากินผักกินหยังไปก่อน ช่วงข้าวแลงสิเอาอาหารมาให้อีก รู้สึกว่าม่วนนั่นสิเป็นขนร่วงๆ เป็นแบบว่าช่วงขนร่วงมั้ง แต่ว่านางดำอะบ่แม่นช่วงเขา นางดำนี่สิเป็นช่วงแบบ ช่วงพุ้นน่ะ ฮ้อนๆ พุ้นน่ะ กินไป อากาศมันหนาว นี่จ้ะ นางดำมาคุย เฒ่าแฮงแล้วนางดำนี่ เฒ่าแฮงเลย 4 ปีสิ 5 ปีเลย กินผักลืมผัวจ้ะ ผักลืมผัวแม่เขากิน ยังว่าเขากินดี กินผักลืมผัวนี่ เพราะมันกรอบแหมจ้ะพี่น้อง ผักลืมผัวนี่มันกรอบดีดี ให้กินไปก่อน เดี๋ยวมื้อแลงสิเอาอาหารมาให้อีกรอบหนึ่ง เพราะว่าอากาศมันเย็นแหมจ้ะพี่น้อง อากาศมันเย็นมันก็บ่ค่อยได้หากินนะ บ่ค่อยได้ออกไปคุ้ยเคลียใส่ อยู่แต่นำในอันนี้ มันคุ้ย มันคุ้ย เนี่ยจ้ะ ไปก่อนเด้อจ้ะเด้อ คลิปนี้แม่ทิพย์บ๊ายบายจ้า เข้าหมวดเดิมคือเก่าจ้ะพี่น้อง บ๊ายบาย